แชมเปี้ยนอะไรเงี้ยเราจะอินกับแชมป์มาก ม้าลายสายแชมป์สายแชมเปี้ยน Best of Show สี่ถ้วยนะยีนมันจะไซส์ใหญ่กว่าปกติ โครงสร้างหลังโครงสร้างตัวเนี่ยจะหนากว่าปกติมาก คือมันเป็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากม้าลายปกติที่มีครับ ผมเสียดายปลาที่คุณภาพขนาดนั้นที่แบบไม่ถูกรับการดูแลอย่างถูกวิธี วันหนึ่งอยากให้ประเทศไทยมีปลาที่มีคุณภาพสูงที่สุด สวัสดีครับ ชื่อแจ็คครับ ตอนนี้กำลังทำฟาร์มปลาบอลลูน ชื่อ SJ Molly Fish ครับ อ่าประมาณปีกว่าแล้วครับ ผมเป็นคนที่ไม่เคยเลี้ยงปลาเลยครับไม่เคยเลี้ยงปลาอื่นด้วย อ่าก่อนหน้านี้ก็ทำพวกร้านเหล้าร้านอาหาร แผงลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ครับจนวันหนึ่งก็มาเจอปลาบอลลูนรู้สึกว่าตอนแรกๆอ่าโดนโดนตกด้วยตา มันจะมีเรื่องของความพิเศษของตาปลา ก็คือมีตาเพชร บางตัวจะเป็นเหมือนเม็ดทับทิมแบบสีแดง แต่ว่าปัจจุบันมันมีเรื่องของความหลากหลายในเรื่องของสีสันมากมายเลย ผมเจอปลาบอลลูนแรกๆ แล้วก็เอามาเลี้ยงเล่นในตู้คอนโดครับ จัดตู้ไม้น้ำจัดเป็นตู้ไม้น้ำตู้หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยนะครับ ปัญหาแรกเลยก็คือ ปลาเนี่ยที่ซื้อมาตอนนั้นน่าจะหลายหมื่นครับร่วงหมดเลย เพราะว่าเหมือนปลาไป ไปเหมือนไปไปตอดขอนไม้แล้วก็ร่วงทั้งหมด แล้วก็หาสาเหตุไม่ได้ แต่ด้วยความที่เราแบบอยากจะเอาชนะ <laughs> ก็เลยสู้ครับทำต่อมาเรื่อยๆใช่ คุณภาพน้ำหลักๆ จะเป็นเรื่องของกรองครับเรื่องของกรองที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นโลตัสลูดแทบจะปล่อยได้เลยครับมันเป็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องคุณภาพน้ำแล้วก็เรื่องความหรูหราในตู้ด้วย เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงสวยงามที่ไม่สะดวกเปลี่ยนน้ำบ่อยอ่าประมาณนั้น อันนี้จะเป็นวัสดุกรองของโลตัสลูดครับ ซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ที่ลองใช้มานะครับมันมีความแตกต่างเพราะว่าโดยปกติเนี่ยผมเลี้ยงเลี้ยงปลามาด้วยระบบฟาร์ม คุณภาพน้ำมันสำคัญที่ระบบกรองไอ้ระบบกรองที่ผมเซตชุดอื่น มันเปลี่ยนน้ำแทบจะทุกวัน แต่อันเนี้ยแทบจะไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขาเลย ก็เลยแบบเซตไว้เป็นปลาแชมป์เลยโดยตรง อันนี้จะเป็นม้าลายนะครับแต่ว่าเป็นสายแชมป์สายแชมเปี้ยนสายอ่า Best of Show น่าจะสี่ถ้วยนะเท่าที่เห็นนะครับประมาณนี้ครับอันนี้จะเป็นเรื่องของยีนครับมันจะไซส์ใหญ่กว่าปกติแล้วก็ด้วยโครงสร้างครับโครงสร้างหลังโครงสร้างตัวเนี่ยจะหนากว่าปกติมาก คือมันเป็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากม้าลายปกติที่มีครับ ผมก็เลยเอาเข้ามาพัฒนาเป็นแชมป์เป็นสายแชมป์ อันนี้จะเป็นซากุระกวางโจวครับจะมีพื้นสีขาวแล้วก็หัวเข้ม อันนี้จะเป็น ม้าทองคำหางกระโปรงครับด้วยความที่มันเลี้ยงยากการพัฒนาการทำลูกอะไรเงี้ยจะยากกว่าปกติ ความเชื่อของบ้านเราปัจจุบันก็คือใช้ตัวผู้ตัวเดียวตัวเมียสามตัวอะไรประมาณนี้ถ้าใช้กับหางกระโปรงแทบจะหมดสิทธิ์ได้ลูก จริงๆแล้วเขาเป็นปลาที่มีกระเพาะอาหารแต่กระเพาะอาหารเขาจะเล็กอาหารที่ควรให้ตามระยะเวลาก็คือประมาณสามชั่วโมงครับครั้งหนึ่งถ้าเราต้องการให้ปลาโตไวจริงๆนะครับสำหรับฟาร์มก็คือประมาณสามชั่วโมงเพราะว่าถ้าเราให้ถี่กว่านี้มันจะทำให้เหมือนเราให้อาหารไปโดยสิ้นเปลือง ในส่วนของเรื่องอาหารจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องถูกแยกไปเป็นหลายประเภทครับลูกปลาก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเช่นอาร์ทิเมียวันละสามมื้อแล้วก็พวกอาหารปั้นนิดหน่อยเสริมเข้าไปเพื่อให้ปลาคุ้นชินกับอาหารปั้นตอนโตจะได้กินง่ายแล้วก็ถ้าเป็นปลาที่ไซส์ขุนที่เราอยากให้โตไวก็จะเป็นอาหารสดแล้วก็สำหรับปลาที่เตรียมประกวดเป็นปลาที่คุณภาพสูงก็จะเป็นพวกอาหารเช่นสาหร่ายสไปรูลิน่าหรืออะไรที่ช่วยเรื่องสีการไปโชว์นะไปโชว์ตู้ปลาจะเป็นตัวนี้ครับที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของถ้าให้อาหารมากน้ำจะเสียเราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยแล้วซึ่งสภาพแวดล้อมในการเปลี่ยนน้ำจะยากอาหารตัวนี้จะมีครบทุกอย่างครับเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องปลาขาดสารอาหารเลยส่วนตัวนี้ผมจะใช้สำหรับคุณภาพปลาที่สำหรับเป็นฟอร์มประกวดอ่าก็คือจะให้ช่วยในเรื่องของสีเป็นหลักอันนี้เป็นสาหร่ายสไปรูลิน่าซึ่งปลากินดีครับปลากินง่ายตอนแรกนึกว่าเป็นแผ่นนึกว่ามันจะกินยากไม่กินง่ายมาก อ่าเรื่องสัตว์น้ำมันจะมีโรค ด้วยกันที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างเช่นพวกหนอนสมอพวกจุดขาวพวกหูดอะไรเงี้ยอย่างหูดมันเกิดจากหลักๆเลยนะที่ทำให้กระตุ้นก็คือพวกแสงแดดที่โดนเยอะเกินไปแล้วก็พวกจุดขาวจะเป็นเรื่องของลมสภาพแวดล้อมเราแก้ได้ด้วยฮีตเตอร์ประมาณนั้นครับก็คือถ้าอย่างหูดก็ใส่หลังคาประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของหนอนสมอก็คือหลักๆเลยก็คือตัดระบบน้ำวนนะให้แยกเป็นชุดๆไว้เพื่อที่เกิดขึ้นชุดไหนเราจะได้รักษาง่าย แปลกๆเลยผมว่าหลายๆคนก็เคยเจอก็อาจจะเป็นเรื่องของนกกระยาง <laughs> ลงทีนึงแทบเกลี้ยงฟาร์มเลยครับแล้วเขาจะเลือกตัวที่สีสดๆใสๆสีเข้มๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของการอัดอาหารมากเกินไปในช่วงหนึ่งปลาจะว่ายน้ำแทบไม่ไหวแล้วแต่ตัวจะอ้วนดุกดิกนอนกองกันก้นตู้น่ารักมาก แรกๆก็กลัวนะเพราะว่าผมอาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาแต่การที่เราไปอ่ะอย่างฟิลิปปินส์นะครับทุกคนที่นู่นเขาก็ดูแลเราดีมากจนจนเราแบบอ่าละลายพฤติกรรมตัวเองแล้วก็จากการที่เราไปศึกษาเขาดูเนี่ยผมมีสิ่งหนึ่งที่แปลกใจมากคือเขาไม่กินอาหารเช้าเขาไม่ทานอาหารเช้าก็เลยทำให้การหาอะไรทานตอนเช้ายากมาก สำหรับผมถ้าเอาที่ชอบส่วนตัวจะเป็นปลาสีแดงครับซึ่งมันทำยากมากที่หลงไหลจริงๆจะเป็นปลาแชมป์ <laughs> จะเป็นพวกแชมเปี้ยนอะไรเงี้ยเราจะอินกับแชมป์มากเพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วเราเป็นกรรมการเราไม่สามารถเอาปลาตัวเองลงประกวดได้ก็เลยต้องซื้อ <laughs> ซื้อแชมป์มาไว้ที่บ้านพร้อมถ้วยอะไรเงี้ยเพื่อเป็นเหมือนกำลังใจตัวเอง อันนี้จะเป็นซากุระคาราเมลซึ่งเป็นซากุระอีกสายหนึ่งที่ จะออกสีเหมือนคาราเมลปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมมาก แล้วก็อันนี้จะเป็น red head red head เนี่ยนะครับ red head ที่นิยมอยู่ในบ้านเราปัจจุบันเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยคนเข้ามาเลี้ยงบอลลูนเพราะว่า red head เขารู้จัก red head กันอันนี้ก็จะเป็นพวกสายประกวดสายกระดงสูง mark หัวอะไรเงี้ย ที่นิยมกันถ้าจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยว่ากระดงหนึ่งต่อหนึ่งกับลำตัวอะไรประมาณนี้
สูงแบบใหญ่เท่าตัวเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนเกรดพ่อแม่พันธุ์นะเกรดพ่อแม่พันธุ์ที่สามารถทำลูกได้สวยแล้วก็เป็นเกรดที่โชว์ได้แล้วแต่อันนี้จะเป็นสายประกวดด้านบนมันจะมีเรื่องของเกรดหลายเกรดมากอ่าเกรดพ่อแม่พันธุ์ที่โชว์ได้ก็คือเป็น mark หัวเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเกรดประกวดเนี่ยมันจะเป็นปลากระดงสูงตัวผู้จะสั้นอันนี้อาจจะด้วยความจริงแล้วมันอาจจะทำลูกยากนิดนึงครับมันก็เหมือนฟอร์มมาเพื่อประกวดใช่อันนี้อาจจะต้องใช้ตัวผู้เยอะหน่อย อันนี้จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์นะที่คัดเลือกไว้เพื่อพัฒนาลูกและสายพันธุ์ให้ดีขึ้นนะโซนแม่พันธุ์จะไม่ค่อยได้อัดอาหารเยอะเท่าไหร่เพราะว่าในเรื่องช่องท้องของปลามันจะมีเรื่องของไข่แม่พันธุ์การที่เราอัดอาหารเยอะเกินไปมันทำให้บางทีปลาอาจจะจุกไข่ได้พ่อแม่พันธุ์โดยประมาณก็น่าจะมี สี่ห้าร้อย ตัวขึ้นไปประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นระบบเก่าครับตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นกระบะ อา สองร้อยสี่สิบ ลิตรที่จะวางระบบเป็นแบบง่ายมากนะครับตอนนี้ก็คือถ้าผมจะเปลี่ยนน้ำ ดึงอย่างนี้เลย นี่ฮะแล้วครอบไว้ไม่เกินหนึ่งนาทีน้ำจะเกลี้ยงเนี่ยวันหนึ่งก็ก็คือเคลียร์แล้วก็ถ้าล้างสะอาดจะอาทิตย์ละครั้งมันก็น้ำเข้าก็ ก็ถ้าเกิดว่าล้นมันก็จะมีตะแกรงคอยครอบบางวันก็จะเปิดน้ำล้นทิ้งบ้าง โซนที่ขุนลูกปลาก่อนที่เราจะมาคัดแล้วก็แยกประเภทแยกเป็นเกรดครับนี่จะเป็น มันเริ่มจาก น้ำน้อยๆแล้วค่อยยกขึ้นครับ ก็คือลูกปลาเนี่ยแรกเกิดเนี่ยเขาจะว่ายน้ำลำบากหน่อยก็เลยต้องใช้น้ำตื้นเพื่อให้เขาได้กินอาหารได้ง่ายขึ้นใช่แต่จริงๆอันนี้หนาไปนะครับถ้าเลี้ยงบางกว่านี้มันจะโตไวกว่าอยู่ที่สภาพแวดล้อมหลายอย่าง จริงๆโปรน้ำทุกวันนะเพื่อให้ปลาได้กินอาหารได้ดีขึ้นใช่มันจะได้อ้วนไวๆแล้วก็มาคัดจริงจังก็คือรวบทั้งหมดขึ้นมาคัดอีกทีก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็จะมาฟอร์มแยกเป็นปลาเหมาปลาเกรดปลาฟอร์มประกวดเราเห็นปลาที่โตมาเยอะพอสมควรแล้วแล้วก็ถ้าแบบนี้มันแน่นไปเราก็ต้องรีบคัดประมาณนั้นนะแต่บางบ่อที่มันหลวมๆก็อาจจะช้าหน่อยตามไซส์ มันจะถูกแยกตามชุดพ่อแม่พันธุ์ครับพอมีลูกเราก็จะช้อนมาอนุบาลในนี้แล้วก็ค่อยทยอยคัดอีกทีหนึ่งครับจะไม่รวมกันเพราะว่าหนึ่งมันมันจะมีปัญหาเรื่องการปนของสายพันธุ์แล้วก็มันจะยากเวลาคัดครับถ้าถ้าเราใส่รวม อย่างแรกเลยนะครับสำหรับมือใหม่อันนี้ต้องฝากไว้ก่อนก็คือศึกษาก่อนให้เริ่มจากปลาที่เบาๆก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งแบบกระโดดมาเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากปลาที่มีมูลค่าสูงเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเสียหายด้วยแล้วก็ด้วยตัวผมเองอะผมเสียดายปลาที่คุณภาพขนาดนั้นที่แบบไม่ถูกรับการดูแลอย่างถูกวิธี เป็นธรรมดาของปลาที่มีคุณภาพสูงครับสัตว์ทุกชนิดที่มีเวทีการประกวดมันจะมีคุณภาพที่สูงกว่าปลาปกติครับซึ่งปลาคู่ละแสนที่ฟาร์มจะมีรางวัลการันตี grand champion ถึงสามรางวัลครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าปลาสายพันธุ์นี้จะมีราคาสูงไปซะทั้งหมดนะครับมันก็จะมีทั้งหลักร้อยหลักพันก็ยังมีครับแต่มันเป็นเรื่องของเวทีการประกวดปลาที่เข้าสู่เวทีการประกวดปลาที่มีรางวัลการันตีและตัวผมเองก็คือตั้งใจที่จะนำปลาชุดนี้ปลาแชมป์ทั้งหมดเข้ามาพัฒนาในประเทศเพื่อให้ มีการพัฒนาที่สูงขึ้นไปอีกครับแล้วก็วันหนึ่งอยากให้ประเทศไทยมีปลาที่มีคุณภาพสูงที่สุดผมก็เลยเลือกปลาแชมป์เข้ามาพัฒนา ไม่แปลกครับทุกคนสามารถคิดแบบนั้นได้ตัวผมเองก็คิดแบบนั้นมันไม่สามารถยืนอยู่ในจุดที่ราคากระแสนิยมได้ตลอดครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของการพัฒนาสีสันซึ่งปลาบอลลูนเนี่ยมีมาในประเทศไทยมานานมากแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีสีสันที่สวยงามมากขึ้นแล้วก็มีคนให้การสนับสนุนอยากเข้ามาพัฒนาปลาบอลลูนเยอะมากครับในตอนนี้มันก็เลยทำให้เป็นกระแสนิยมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการปรึกษากับทางผู้ใหญ่กรมประมงให้ มีการร่างมาตรฐานมีการทำมาตรฐานเกิดขึ้นมันจะช่วยให้มีความชัดเจนมากขึ้นครับเพื่อพัฒนาในการส่งออกได้ผมเชื่อว่าในเรื่องของความนิยมมันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดแต่ว่าหากมีการพัฒนามันจะทำให้ความนิยมสิ่งใหม่ๆของปลาบอลลูนเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดแล้วก็ผมเชื่อว่าปลาบอลลูนเนี่ยมันไม่มีทางที่จะสูญหายไปจากประเทศไทยหรอกครับเพราะว่าปลาบอลลูนมันมีมานานแล้วแต่ว่า เราเริ่มมาสนใจพัฒนาด้วยที่ปัจจุบันเนี่ยมีสีสันมีความหลากหลายมากมายครับที่มันทำให้คนสนใจเข้ามาพัฒนาปลาบอลลูนกันมากขึ้น